มาส่งคามาส่งคามาส่งพี่น้องค่ะเมื่อได้มากินกินเห็ดยองเปิ่นค่ะพี่น้องเขาห้าาองยังซอยจู่นี่ค่ะเนาะเ,เห็ดยองเปิ่นต้ามด้วยเปิ่นได้กินอันดีมันก็ให้เขากินอันดี้มัน,มน,น,ะนอะไรค่ะเนาะอะไรโตมอ่ะต้มไปแล้วคะ่ะต้มโลกต้ม,มลาอินค่ะเนาะนี่ค่ะพี่นอ้องกินจ้ามันด้วยคะ่ะแต่มีน้ำจิมำจ้มให้ค่ะเนาะเนี่ยน้ำจิ้มเห้น้ำจิ้มก็มี ลีหเหวา,วานเพลงเหวานครับพี่น้องสองวันเนาะมากินจน้ามันครับพี่น้องมาอันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเนื้อแรงครับเนาะเนื้อแหเปิ่อนท้องเองียงแทมมัวนเนาะเนี่ยนตัวมาครับพี่น้องโตมวไปละกินอันดิบมันก็จ้ามกินด้วยอายแา <c oughs> ห้งหนะครับทำไข่เฮ็ดเยิ้งเบื่นทำกินอันดิบบ่มไรอะไรเงี้ยโอ้โนี่ครับพี่น้องพักก้ามพอกะ กลับข้าวเนียวครับพี่น้องเนาะเมมาสูงค้าเมมาสูงก็กลับมาตามด้วยครับ <c oughs> นาอ มากินจอกมันคุเกาะไหมอันนี้เอาขมขมับพี่น้องพักเสือกแดงครับพี่น้องข้าวเหนียวก็ซื้อเปิ้นมากครับเมื่อเนี้ะ ะ <c oughs> ไม่ครับพี่น้องเป็นห้องออียงเด่มพุกฮะต้มเป็นหรอวะต้มต้มขาหกินหั่นมมากฮะ ผมหนักไม่เนาะ สึงกูก็คามากกินซ้ํากันฮะพี่น้องกินคมๆซ้ํากันฮะอืม <c oughs> กับผักเขียวแก่ครับพี่น้องเนาะผักโดอแล้ครับแล้วก็เนอตั้งตับครับพี่น้องตับก็ต้มมดครับ มาขามมาหากินขาวจ้องกัน,น <c oughs> หันเปินกินอันดิบแลบหวานอะเขานอก็ซื้อมาเยอะกินอันดิบทำอะไร เผ็ดก็เผ็ดหวานก็หวานครับพี่น้องออ สูงข้ามืสอสูงกูก็ขมามากมากกูก็ก <c oughs> ินข้าวจ้ากันทะเนาะ แผ่นยอกครับพี่นุ๊กคน,นห้องอย่างเดียวมอวแผ่นยอกมือมันจะ่ายนั่นลืมซอยไปทำอนกันเนี่ย มาส่งข้ามาส่งกุ้ก็ข้ามากินข้าวจ้าวมันเอาด้วย อ่ะดีนะครับเดี๋ยวขมขมแห้งหน่พี่น้องอัน,นี้เป็นดีเนาะขมด้วยขมมาฮะนั่น,นอันนี้เดี๋ยวเป็นเพคครับเพลงได้มาต้มห้เอ็นก็บนอบอกขมแก้มตัดดีครับดีในขมแห้งนะ กับผักเขียวแกงครับพี่น้อง หมากเพชรกอแคบนี่นะครับพี่น้องเพชรโอเคเมือนนี่กอตียอนป้อมองหน้าก่อนครับพี่น้องเนาะมาสรงคุนกุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปันแห่งแจกฟองกันเนาะจองไก่ยากันแหงเข้มาเข้มหน้าเข้มเลื่อนค่ะเมิร์สุนกุก็ขะบายบายพักเขียวแกงพักลองแรกครับพี่น้อง